รุ่นไหม่ไฟแรง แสงกันต่างกง บ่หูจักมุง บ่หูจักหลุม วิชาห้ำหอน เคาะคอนเต็มปู ทุกแง่ทุกมุมปัดตกปัดเสียง ข้าวล้านนาบ้านอากะเตือง ต่างแดนเมืองต่างรัฐ เฮาคนเมืองมีเรื่องเอิ้นนัดจะจัดฮือนำต่าง เฮงอนุรักษ์ จ้วยสวักสะสาง ขีดแนววางไปตามแบบเบา ข้าวหงหินสีบดจดเข้า สงสัยงัดเอา ออกใจ ลองจ้อยขับขานบัวลานแม่ไม้ ถ้าเสียงได้นอนนาย บ่ต้องอายอย่างยายถูกแล้ว เหตุผลเหมือนแก้ว มณีเน้อนายเฮย